นี่คราวนี้มันดูผิวไฟนะครับ ผิวไฟเห็นก็ว่าสร้างประมาณ 1,000 เหรียญเองนะครับผิวไฟนี้ผิวไฟแดงๆเลยนะครับ นี่ อันนี้ตอกจะเป็นตอกเลข9นะครับค่อนข้างจะเต็มนิดนึง ตอกเลข9ไว้ตรงกลางเหมือนกันนะครับเหรียญผิวไฟ นี่สวยๆนะครับ นี่นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับเห็นไหมครับคมชัดนะครับ ซุ้มนะครับคมชัดมากนะครับผิวเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับนี่มีและเส้นรัศมีข้างๆด้วยนะครับแบบนี้ ดูง่ายเลยนะครับ รัศมีเล็กๆเนี่ยนะครับ นี่ ดูง่ายสบายตานะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่หลังยัน5นะครับ ตอกเลข9นะครับให้เก็บ ให้ดูที่ว่าตอกเลข9นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟตอกเลข9เลขไทยนะครับ ให้เก็บแบบมีตัวเลขตอกดีกว่านะครับสบายใจดีนะครับ นี่ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับนี่ ตัวอักษรนะครับรุ่นเสยึด8รอบนะครับ96ปีนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายที่ออกที่วัดศาลาลอยนะครับ นี่สวยนะครับ นี่ปิ้นนะครับ รูหูเจาะนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างปั๊มนะครับ นี่นะครับ รอยปั๊มแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ สวยนะครับรุ่นนี้ก็ให้เล่นหาที่ต่อโค้ดนะครับ ราคาก็หลักร้อยกลางๆนะครับยังไม่แพง